เดี๋ยวเรามากันอีกหนึ่งประเด็นนะฮะคุณผู้ชมครับ อันนี้เป็นประเด็นที่มีคนร้องเรียนเข้ามาโดยตรงกับผม และน้องน่าจะดูอยู่ด้วยนะฮะน้องน่าจะดูอยู่ด้วย น่าจะเป็นประโยชน์กับคนทำธุรกิจที่อยากจะทำธุรกิจเฟรนไชส์นะฮะปัญหาที่น้องเนี่ย มีการส่งมาให้ผมเนี่ยโอ้โหมันยาวมากเลยทนาย ยาวเต็มเลยผมก็นั่งอ่านแล้วน้องเจออะไรวะเจออะไรวะปัญหาก็คือว่าน้องไปซื้อเฟรนไชส์เจ้าหนึ่งมา ทุกคนครับธุรกิจเฟรนไชส์ก็คือการโคลนนิ่งมานั่นแหละนะครับทุกสาขาต้องเหมือนกันหมดนะฮะขายอะไรก็เหมือนกันหมดนะครับหน้าตาเหมือนกันหมดนะฮะโลโก้อะไรเหมือนกันหมด แล้วก็แต่ตั้งแต่ละสาขาก็ว่ากันไป น้องก็ไปซื้อมานะครับสาขาหนึ่งนะฮะ แล้วก็ขายไปเรื่อยๆ ผมไม่บอกว่าขายอะไรนะครับ ขายไปเรื่อยๆปุ๊บมันมีช่วงเวลาหนึ่ง ที่น้องบอกว่า พี่ทางเจ้าของแบรนด์น่ะเขาไม่ส่งของมาให้ผมขาย เขาบอกว่าของอ่ะมันแบบผลิตไม่ทัน เขาก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ยแล้วผมจะทำยังไงค่าใช้จ่ายทุกอย่างมันมีหมดเลยทนายเขาก็เลยต้องไป
อืม
ซื้อของมาขายเอง แต่เป็นของในแบบเดียวกันนะครับ แล้วเขาก็ไปรู้ว่า เฮ้ย เราซื้อแฟรนไชส์มาแทนที่เราจะได้ต้นทุนที่ถูก ปรากฏว่า ไอ้ วัตถุดิบเนี้ย เขาไปซื้อตามท้องตลาดถูกกว่าเยอะเลยเขาเลยรู้สึกว่าหนึ่ง แบรนด์เนี่ย มีความผิดพลาดไม่ส่งของให้เขานะฮะเขาเสียหายสองเขาไปรู้ต้นทุนว่าเอ้าซื้อวัตถุดิบเองก็ถูกกว่านะครับ ก็เลยมีการยกเลิกกันนะครับ ต่างคนก็ต่างยกเลิก แต่ภายใต้ สัญญาเนี่ยมันก็จะมีความแบบไม่เป็นธรรมบางอย่าง พอยกเลิกปุ๊บเนี่ย น้องเขาก็ เอาแบรนด์ต่างๆออกหมดเลยนะฮะหรือแบรนด์ต่างๆออกหมดนะครับ แล้วก็ทำเป็นแบรนด์ตัวเอง แต่ขายของแบบเดียวกัน เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยคนรู้ว่าอ๋อขายตรงนี้ขายสินค้านี้เหมือนกัน เขาก็เลยทำร้านใหม่ขึ้นมานะฮะไม่ได้เหมือนกับร้านเดิม แต่ขายของเหมือนกันนะเขาก็ขายเขาไปเรื่อยๆ ปรากฏว่า เจอฟ้องมานะฮะเจอฟ้องมา บอกว่าเป็นการค้าแข่งนะฮะ มีความเสียหายแบรนด์มีความเสียหายนู่นนี่นั่นนู่น ฟ้องมาเป็นเงิน 2-3 ล้านบาทนะครับ อันนี้อยากให้วิเคราะห์ในข้อกฎหมายหน่อยครับ
จริงๆเรื่องแรกที่ฟังก็คือว่า เจ้าของแฟรนไชส์เนี่ยไม่ส่งของ
ฮะ
การไม่ส่งของเนี่ยถือว่าเป็นการประพฤติผิดสัญญาอยู่แล้ว
ครับครับ
เมื่อมีการผิดสัญญาเนี่ย หน้าที่ของเราเนี่ยจะต้องมีการทวงถามให้ส่ง
ฮะ
อันนี้น่าจะมีการทวงแล้ว
ครับ ครับ
แต่ก็ยังส่งไม่ได้
ฮะ
เมื่อส่งไม่ได้เนี่ย ผู้ซื้ออย่างเราเนี่ยมีต้นทุนในการ
ครับ
เช่าพนักงาน
อืม อืม
เราก็ต้องแก้ปัญหาด้วยตัวเอง
ฮะ
เราก็อาจจะไปซื้อของเจ้าอื่นมาขาย
ครับ
ตราบใดที่ไม่กระทบกับแฟรนไชส์ก็คือไม่เป็นการละเมิดสัญญาอยู่แล้ว
ครับ
แต่ต้องไม่ลืมข้อแรกก็คือว่าแฟรนไชส์เป็นฝ่ายผิดสัญญาก่อน
อืม
เมื่อคุณเป็นฝ่ายผิดสัญญาก่อนเนี่ยคุณเอามูลเหตุอะไรมาฟ้องเขา
อืม
เมื่อคุณตั้งต้นคุณก็ผิดแล้ว
ครับ คือน้องเขาบอกแบบนี้นะครับว่า เขาโดนเนี่ย เหมือนเรียกค่าเสียหาย
อืม
ประมาณสัก3 ล้าน แล้วก็เจรจากันก็อยู่ประมาณล้านหนึ่งและเขาก็โดนสัญญาที่ไม่เป็นธรรมนะครับเขาวิเคราะห์แบบนี้นะครับว่า
3 ล้าน
ให้ทนาย คิดให้ตามคิดใน
อืม
เรื่องข้อกฎหมายนะครับมันเป็นอย่างนี้ฮะ ต้นทุนวัตถุดิบ และอุปกรณ์เนี่ย มันสูงมากคือเวลาเราซื้อเฟรนไชส์เนี่ยเขาจะมีการแบบเขียนเป็น forecast ให้เราว่า ขายกี่ชิ้นนะฮะได้เท่าไหร่นู่นนี่นั่นนู่นนะครับเราก็จะมีความรู้สึกว่าโอ๊ยมันจะคืนทุนใน 3-4 เดือนนี่ว่าถ้าเราขายได้ในจำนวนนี้นะฮะเฟรนไชส์หลายเฟรนไชส์ก็จะใช้วิธีการนี้ในการให้คนเนี่ยไปซื้อเฟรนไชส์เพราะว่าเขาจะรู้ว่าอุ้ยลงทุนแค่นี้แป๊บเดียวก็คืนทุนขายได้แค่นี้แป๊บเดียวก็คืนทุนก็จะ forecast ตัวเลขมาแต่ปรากฏว่าแบรนด์นี้เนี่ยนะฮะ คือวัตถุดิบหลักเนี่ยมันขึ้นมันลง มันไม่เหมือนตอนซื้อเฟรนไชส์มาตอนซื้อเฟรนไชส์มาวัตถุดิบหลักเนี่ยสมมติ5 บาทนะฮะไปประมาณ7 บาท10 บาท12 บาทขึ้นไปเรื่อยๆราคาสูงอย่างต่อเนื่องนะฮะกำไรที่ควรจะได้มันก็ลดลงแสดงว่ามันไม่ตรงกับตอนแรกที่บอกว่า
อืม
ต้นทุนมันเท่านี้ ขายไปขายมาต้นทุนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและต้นทุนไม่ได้มาจากคนขายต้นทุนมาจากเจ้าของแฟรนไชส์ที่อยากจะขึ้นวัตถุดิบเท่าไหร่ก็ขึ้น
แล้วก็ผูกมัดเราไว้ด้วยสัญญา
ใช่
จริงๆอ่ะมันมีกฎหมายตัวหนึ่งที่เราเรียกว่าพรบว่าด้วยข้อสัญญาที่ไม่เป็นธรรมปี 40 วิเคราะห์คำว่าข้อสัญญาไม่เป็นธรรมก่อนหมายความว่าข้อตกลงในสัญญาที่ทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียเปรียบอย่างเกินควร
ฮะ อืม
หรือรับภาระเกินกว่าที่วิญญูชนจะพึงคาดหมายได้ตามปกติ
อืม
วิญญูชนหมายถึงว่าชาวบ้านทั่วไปเนี่ย รู้สึกว่ารับภาระมาก
มากเกิน น้อง
ปกติเราซื้อที่อื่นเนี่ย
เขาหมดตัวเลย
แพงกว่าอาจจะกำไรสัก2 บาทเราพร้อมจ่าย
ฮะ ครับ
แต่อันเนี้ยเราเอามาทำกำไรต่อทำไมมันต้องจ่ายแพงกว่าที่อื่น
ครับ ฮะ แล้วพวกอุปกรณ์ต่างๆ
อืม
ที่เขาบังคับซื้ออะ แทนที่เราจะซื้อโดยตรงได้เนี่ยเขาบังคับซื้อปรากฏว่ามันสูงกว่าตลาดอีกนะฮะทุกอย่างที่เป็นต้นทุนเนี่ยสูงหมดนะครับไอ้วัตถุดิบที่จะต้องนำมาผสมเนี่ยนะฮะ ก็ราคาสูง กว่ามาตรฐานของตลาดเยอะ
ก็ต้องดูในครั้งแรกในครั้งแรกในราคาเท่าไหร่อาจจะเป็นเรื่องความสมัครใจของเราที่ตกลงทำธุรกิจกับเขา
ฮะ ครับ
แต่ถ้าอยู่ดีๆต่อมาขึ้นโดยไม่มีเหตุผลอันเนี้ยต้องมาดู
ฮะ
ว่าอาจจะไม่ถูกต้อง
ครับ
ครับ
มีเรื่องของการจัดส่งวัตถุดิบและอุปกรณ์ที่ไม่มีความแน่นอนวันจัดส่งเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอเช่นบอกว่าจะจัดส่งวันพุธเปลี่ยนมาส่งวันศุกร์จากวันศุกร์เลื่อนไปวันอังคารเกิดความไม่แน่นอนในการวางแผนสต็อกสินค้าอันนี้คือจากแบรนด์ที่เขาเลื่อนไปเรื่อยๆแทนที่จะส่งวันพุธเพราะอะไร เรากำหนดการขายเราไม่ได้
อืม
นะฮะคนที่เป็นเจ้าของเฟรนไชส์เนี่ยนะครับที่ซื้อเฟรนไชส์ไปเขากำหนดต้นทุนแล้วเขาไม่ได้นะฮะแล้วก็มีบางช่วงบอกว่าวัตถุดิบขาดแคลนไม่มีสต็อกเพียงพอสำหรับจัดส่งให้ผู้ซื้อเฟรนไชส์ผู้ซื้อเฟรนไชส์ต้องไปหาวัตถุดิบเองโดยไม่มีความช่วยเหลือจาก เจ้าของเฟรนไชส์เลย เมื่อผู้ซื้อแฟรนไชส์ใช้ของจากแหล่งอื่นที่ราคาถูกกว่าและหาได้ทั่วไปกับถูก audit เข้าตรวจสอบ และมีการออกหนังสือเตือน
จริงๆไม่ใช่ คือต้นเหตุมันมาจากแฟรนไชส์ไม่ส่งของ
ใช่
ถ้าคุณส่งของเขาก็ยอมจ่ายแพงเขาก็จ่ายอยู่แล้วนี่แต่เดิม
ฮะ ครับครับ
เขาก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าของเขา
ฮะ แล้วก็มีการ เวลาเขายกเลิกสัญญาเนี่ยเขาบอกว่าเงื่อนไขมันไม่เป็นธรรม คือตอนนี้เจ้าของที่ซื้อมาเนาะซื้อแฟรนไชส์มาเขาบอกว่ามันไม่ไหวละเป็นเราเราก็ไม่ไหวต้นทุนมันเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงก็ยกเลิกสัญญาแล้วกัน
อืม
นะต่างคนต่างไป เมื่อผู้ซื้อแฟรนไชส์ไม่สามารถดำเนินกิจการต่อไปได้เขาก็ขอเลิกสัญญา สัญญากำหนดเงื่อนไขห้ามไม่ให้ผู้ซื้อแฟรนไชส์ประกอบธุรกิจที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับแฟรนไชส์เด็ดขาดผู้ซื้อแฟรนไชส์ส่วนใหญ่ได้ลงทุนซื้ออุปกรณ์และวัตถุดิบแล้วหากต้องหยุดทันทีจะเสียหายร้ายแรงแล้วก็เมนูต่างๆที่มีเนี่ยนะครับเป็นสินค้าที่สามารถหาซื้อวัตถุดิบและสูตรได้ทั่วไปในท้องตลาดก็หาซื้อกันได้หมดผลกระทบก็คือเงื่อนไขดังกล่าวเนี่ยมีลักษณะปิดกั้นการประกอบอาชีพและไม่เป็นธรรมต่อผู้ซื้อแฟรนไชส์อย่างที่บอกว่า
อืม
เจ้าของแฟรนไชส์ผิดนะฮะเรื่องของส่งของนู่นนี่นั่นนู่นพอบอกเลิกสัญญา ดันไปบอกว่ามึงหาแดกแบบกูไม่ได้นะ
คือข้อนี้มันควรจะเป็นแง่ที่ว่าอยู่ดีๆเนี่ยเราไปขอเลิกสัญญาเขาอาจจะเป็นอย่างนั้นได้แต่เนี่ยจุดเริ่มต้นมันมาจากไอ้นี่แฟรนไชส์ผิดสัญญาก่อน
ครับ ครับ
ไม่ส่งมอบให้เรา
ฮะ
เราอยู่ไม่ได้เราก็เลิก
ครับ
เมื่อเลิกก็ต่างคนต่างไป
อืม
ต่างคนต่างไปหมายความว่าสัญญาฉบับนี้มันไม่มีผลแล้ว
ครับ
ก็เลิกสัญญาแล้วไง
เขาโดนฟ้องมาเนี่ยเขาหวาดกลัวมากเลยนะทนายเขาแทบจะร้องไห้เลยนะกับผมอะ่ะเพราะว่าโดนฟ้องโดนฟ้องแพ่งโดนฟ้องค่าเสียหายต่างๆนานาแต่ถ้าทนายวิเคราะห์ปุ๊บเนี่ยมันมีทางสู้เยอะเลยนะ มันมีทางสู้เยอะเลยนะคุณผู้ชมที่ตกที่นั่งลำบากในการซื้อแฟรนไชส์แล้วโดนเอาเปรียบแบบนี้เนี่ยมันมีช่องในการสู้นะฮะ อีกอันนึงครับเขาบอกว่าแบบอันเนี้ยผมอ่านดูแล้วทนายมันไม่ยุติธรรมเลย หลังเลิกสัญญานะเลิกสัญญานะผู้ซื้อแฟรนไชส์ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายรายเดือนเช่นเลิกแล้วนะค่าเช่าที่ก็ต้องรับผิดชอบจ้างพนักงานอีกค่าน้ำค่าไฟค่าใช้จ่ายอื่นๆขณะที่สัญญาห้ามไม่ให้ดำเนินธุรกิจใดๆที่คล้ายกับแฟรนไชส์ทำให้ผู้ซื้อแฟรนไชส์ไม่สามารถนำอุปกรณ์และสถานที่ที่ลงทุนเนี่ยมาสร้างรายได้ต่อ
จริงๆเนี่ยเมื่อมีการเลิกสัญญาเนี่ยกฎหมายเขาระบุเลยว่าคู่สัญญาต้องกลับคืนสู่ฐานะเดิม ฐานะเดิมหมายความว่าต่างคนต่างไปเท่ากับไม่มีสัญญาฉบับนี้แล้ว
ครับ อืม คุณผู้ชมครับน้องที่ดูอยู่นะครับ มันมีข้อสู้จริงๆนะ ว่าเมื่อกี้ทนายบอกว่าถ้ามันเป็นแบบนี้เรื่องราว story มันเป็นแบบนี้มันต้องขาดต่อกัน และ
คุณไม่ส่งมอบวัตถุดิบเนี่ยคุณผิดสัญญา
ฮะ ฮะ
เมื่อเราไปซื้อวัตถุดิบที่อื่นและมีการบอกเลิกสัญญาเนี่ย
ครับ ฮะ
ถือว่าเป็นการบอกเลิกสัญญากันทั้งสองฝ่ายโดยปริยายแล้ว
เมื่อขาดต่อการทนายพูดอย่างน่าสนใจเมื่อกี้ก็คือว่าสถานะของคนที่ซื้อเฟรนไชส์ต้องกลับไปเหมือนเดิมคือกูทำมาหาแดกอะไรก็ได้
ต่างคนต่างไป
ก็คือผมพูดเป็นภาษาชาวบ้านว่า ถ้ามันผิดกันแบบนี้นะฮะแล้วมันยกเลิกสัญญาปุ๊บเนี่ยเขาจะไม่สามารถที่จะมาสั่งเราได้ว่าห้ามทำมาหากินแบบนี้ห้ามทำแบบนี้ห้ามทำคล้ายกันไม่มีสิทธิ์เราสามารถที่จะเป็นตัวของตัวเองได้ยังไงก็ได้
เพราะเรื่องนี้ไม่ได้เกิดจากการเลิกสัญญาตามอำเภอใจของเราแต่เกิดจากการผิดสัญญาของคุณ
ฮะ ฮะ ครับ
เพราะฉะนั้นสัญญานี้ไม่มีผลทางกฎหมาย
อืม
เพราะว่าทุกคนต้องกลับคืนสู่ฐานะเดิม
ครับ
ครับ
ทุกคนต้องกลับเข้าสู่สถานะเดิมเป็นประโยคที่น่าสนใจมากอันนี้เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับที่ดูอยู่เชื่อว่าน้องดูอยู่เรากลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ตามกฎหมายคือสถานะเราต้องเป็นเหมือนเดิมเพราะว่าเขากระทำความผิดกับเราเนี่ยคุณผู้ชมเห็นความเป็นช่องว่างของกฎหมายไหมคนรวยฟ้องคนจนทั้งที่คนจนไม่ผิดและมารีดเลือดเอากับปู ไม่มีตังก็มารีดเลือดเอากับเขา
จริงๆเนี่ย
ฮะ
ข้อต่อสู้มันมีตั้งแต่สัญญาไม่เป็นธรรม
ครับ
สองเป็นการใช้สิทธิ์ไม่สุจริตเพราะว่าอะไรเพราะคุณเป็นฝ่ายผิดสัญญาแต่กลับใช้ช่องทางในสัญญามาฟ้อง
อืม อืม อืม
ข้อที่3การที่เขาไม่ส่งของให้เราเนี่ย
ครับ
ทำให้เราได้รับความเสียหายอย่างไรสามารถฟ้องแย้งไปในคดีเดิมได้ด้วย
อืมทนายครับอีกข้อหนึ่งเนี่ย ส่วนมาก คนที่เป็นลูกเฟรนไชส์เนาะเขาจะกลัวมากก็คือหลังจากเลิกสัญญาเนี่ยนะฮะ เขาจะมีการกระทำแบบนี้นะฮะคนนี้นะเจ้าของแบรนด์นี้ใจร้ายมากใจร้ายมากๆเลยทำไมใจร้ายได้ขนาดนี้ก็ไม่รู้ทำไมไม่มีความเมตตาต่อกันหากผู้ซื้อเฟรนไชส์ยังคงทำธุรกิจใกล้เคียงกับเฟรนไชส์เดิมเฟรนไชส์ซึ่งเป็นเจ้าของเนี่ยจะส่งทีมมาเลยนะส่งทีมกฎหมายเข้ามาดำเนินคดีฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายเป็นจำนวนเงินมหาศาลผู้ซื้อเฟรนไชส์ส่วนใหญ่เป็นเพียงผู้ประกอบการรายย่อยหาเช้ากินค่ำรายได้จากการขายไอ้ตัวนี้นะฮะก็แค่เลี้ยงชีพไม่ได้ร่ำรวยอะไรผลกระทบก็คือการดำเนินการแบบนี้เป็นการซ้ำเติมและสร้างภาระที่เกินกำลังคือเขาเจ๊งอยู่แล้วไม่มีเงินอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ไปตัดช่องทางทำมาหากินเขา แบบนี้มันทำได้ไงอะทนายทำไมยิ่งอ่านเรื่องนี้แล้วรู้สึกว่า คนที่ทำผิด ชนะคนที่ทำถูก
จริง
มันเป็นไปได้เหรอฮะ
จริงๆเป็นการใช้วิธีการกดดันเรามากกว่า
ฮะ
คือจริงๆอ่ะหน้าที่ของเราก็คือต้องสู้คดี
ครับ
คือเขาอ่ะมีหน้าที่ในการฟ้องอยู่แล้วเพราะเขามีเงินเนี่ย
อืม ฮะ
เราก็มีหน้าที่ต้องสู้คดี
ครับ อย่างนี้เองอ่ะเราสามารถให้ ข้อคิดกับใครที่กำลังจะลงทุนแบบเฟรนไชส์เพราะผมเชื่อว่า หลายๆที่ก็จะมีสัญญาทาส สัญญาทาสแบบนี้เลยคนที่จะลงทุนกับเฟรนไชส์เนี่ยมันต้องศึกษายังไงฮะทนายเพราะว่าสุดท้ายมันจะโดนคล้ายๆกันเพราะว่าเจ้าของแบรนด์เจ้าของเฟรนไชส์บางคนนะอาจจะมี mindset บอกว่า มึงต้องไม่ทำมาหาแดกแบบกูถ้ามึงทำแบบกูนะ กูฟ้องมึงยับเลย แล้วคนที่อยากจะเติบโตในธุรกิจเฟรนไชส์อยากขายของดีแบบที่เขาทำกันน่ะ มันต้องเริ่มต้นยังไงฮะ
จริงจริงๆก่อนอื่นเนี่ยต้องตรวจสอบสัญญาปกติเราเนี่ยเท่าที่ทราบเนี่ยแทบจะทุกคนนะครับเมื่อสัญญามาเราอยากทำธุรกิจ
อืม
เราไม่สนหรอก
เซ็นไป
ขอให้เราได้มีธุรกิจเป็นของตัวเองเราลงทุนแล้วเราก็เซ็นจริงๆต้องอ่านเงื่อนไขคำนวณเรื่องการขาดทุนกำไรให้ดี
ฮะ ครับ อืม
บางข้อสัญญาเราสงสัยเราก็อาจจะปรึกษานักกฎหมายดูก่อน
อืม ทุกคนครับ นี่แหละทำไมคนไทยถึงต้องรู้กฎหมาย เพราะกฎหมายเป็นทุกอย่างของชีวิตจริงๆที่ทนายวรชัยเล่าให้ผมฟังตั้งแต่แรกๆเลยนะฮะที่อยากเป็นทนายเพราะอะไรเพราะอยากรู้กฎหมายแล้วเอากฎหมายมาถ่ายทอดกับประชาชนเนี่ยคุยทุกครั้งเลยได้ประโยชน์ทุกครั้งเลยแล้วผมเองก็ โง่ในกฎหมายหลายเรื่องมาก เนี่ยอยากมีความฝันอยากทำเฟรนไชส์เหมือนกันเพราะว่ามันเหมือนแบบมันง่ายไงเพราะว่าเหมือนโคลนนิ่งมาเลยเราแบบไม่ต้องสร้างแบรนด์เราไม่ต้องหาวัตถุดิบนู่นนี่นั่นนู่นนะฮะทางแบรนด์เขาก็ช่วยเราหมดแต่ปรากฏว่า หลายที่เป็นสัญญาทาส เราสู้ได้
สู้ได้
ทนายฮะเอาคำว่าสู้ได้เนี่ย คนที่โดนแบบนี้อย่างน้องเนี่ย น้องต้องสู้ยังไงครับเรียงลำดับยังไงก่อนหลังเพราะว่าเขาผ่านการเจรจามาแล้ว หนึ่งรอบ ลดให้เยอะมากจาก3 ล้านลดให้ล้านหนึ่งล้านหนึ่งเอาที่ไหนมาจ่าย
อืม
ถ้าเกิดน้องบอกว่า ไม่จ่าย ไม่ได้ทำความผิด
จริงจริงๆในมุมมองของผมเนี่ยผมมองว่าสัญญานี้มันไม่สามารถใช้บังคับอะไรกับเราได้แล้ว
ฮะ
มันไม่ควรจ่ายเลยด้วยซ้ำ
ครับ
จริงๆเราควรจะฟ้องแย้งเข้าไปด้วย
อืม
ว่าที่คุณไม่ส่งของให้เราเนี่ยเราเสียหายยังไง
อืม
เราต้องไปซื้อเจ้าอื่น
ฮะ
เราขาดกำไรไปเท่าไหร่เสียเวลาที่จะต้องขายไปเท่าไหร่
ครับ อืม ผมว่าน้องดูอยู่น้องร้องไห้อยู่นะเนี่ยทนาย เชื่อเลยว่าร้องไห้อยู่นะครับแล้วก็แบบน้ำตาอาบแก้มแน่ๆเลยอ่ะเพราะว่าเขาเดือดร้อนเดือดร้อนมากแล้วก็ ญาติผู้ใหญ่อ่ะ เครียดวันนี้น้องไลน์มาบอกว่าญาติผู้ใหญ่ เสีย คือ มันเป็นความเครียด
ครับ
มันคือคนหนึ่งที่โดนฟ้องอ่ะคุณผู้ชมมันไม่ใช่แค่ว่าเราคนเดียวนะมันจะหมายถึงว่าครอบครัวทั้งหมดอาจจะเกิดความเครียดแล้วยิ่งเป็นคนที่ไม่มีสตุ้งสตางค์เองอ่ะจะเดินหน้าต่อยังไงก็ยากมากๆนะครับอาจจะฝากประเด็นนี้นะครับอาจจะให้เดี๋ยวให้น้องได้มีโอกาสคุยส่วนตัวถึงวิธีการต่อสู้นะครับว่าจะต่อสู้ยังไงผมแบบ ผมทนไม่ได้จริงๆอ่ะทนายฟังแล้วรู้สึกยังไงกับเรื่องของคนรวยที่มาขูดรีดคนจนด้วยสัญญาแบบเนี้ย
จริงๆสัญญาเนี่ยกฎหมายเขาเปิดโอกาสให้เราทำตามข้อตกลงทำยังไงก็ได้แต่จริงๆมันมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องเยอะ
ฮะ ครับ ครับ
อย่างเช่นกฎหมายต้องไม่ขัดต่อความสงบเรียบร้อย
อืม
ต้องใช้บังคับได้ต้องเป็นธรรมเราก็ต้องตรวจสอบให้ดี
ฮะ ฮะ
ถ้าไม่มีคดีเนี่ยศาลก็ไม่มีโอกาสได้เห็นสัญญาพวกนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นคดีนี้เป็นโอกาสที่จะให้ศาลได้อ่านสัญญาว่ามันเป็นธรรมหรือไม่
อืม อืม สุดท้าย คนที่ไม่มีต้นทุนน่ะทนายผมถามแบบจริงๆเลยนะ ค่าทนายก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีทุกอย่างก็ไม่มีแล้วโดนแบบเนี้ยมันต้องเริ่มต้นกับชีวิตยังไงอะครับ
จริงๆถ้าเราไม่มี ช่องทางเรายากจนจริงๆเราก็อาจจะติดต่อสภาทนายความประจำจังหวัดก็ได้ครับ
ครับ
ขอความช่วยเหลือให้ส่งทนายความมา
อืม อืม
ในการว่าความแก้ต่างให้เราได้ครับ
อันนี้สามารถขอได้
ขอได้ครับไม่มีค่าใช้จ่าย
ทุกจังหวัดมีสภาทนายความ
ทางสภาทนายความมีงบอยู่แล้วครับในการดูแลพวกนี้
ผมชื่นใจจังเลย
ครับ
ชื่นใจคำว่าสภาทนายความมีงบ ชื่นใจมากเพราะว่า ผมเคยไปร้องกับสภาทนายความพาผู้เสียหายไปเนี่ยแล้วก็ได้รับความยุติธรรมแบบนี้จริงๆนะครับสภาทนายความเนี่ย เป็นที่พึ่งของประชาชนได้จริงๆ ให้กล้าที่จะไปขอความ รู้หรือขอความช่วยเหลือเพราะจริงๆประชาชนน่ะไม่ค่อยรู้ว่าที่จริงไปศูนย์ดำรงธรรมก็ได้
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะทุกจังหวัดมีศูนย์ดำรงธรรม ไปสภาทนายความก็ได้สภาทนายความของแต่จังหวัดก็ได้ซึ่งมันมีหลายหน่วยงานที่ประชาชนไม่รู้ ก็เลยแบบเนี่ยไม่รู้จะต่อสู้ยังไงนะฮะ แล้ว คนที่กระทำแบบนี้ทนาย ไม่อยากพูดภาษาแรงๆเนาะ เราจะเอาคืนเขายังไงดีอะที่แบบเอาเปรียบประชาชนแบบเนี้ยเจ้าของที่แบบมี mindset แบบเนี้ย เราต้องยังไงกับเขาอะ
จริงๆถ้าความมันปรากฏว่าสัญญาฉบับนี้มันเป็นสัญญาทาสเนี่ย
อืม
จริงๆแฟรนไชส์นี้ไม่น่าจะอยู่ได้
อืม แล้วทางน้องเองเนี่ยสมมุติว่ามีสภาทนายความมาช่วยเนี่ยนอกจากว่าโต้แย้งไปแล้วเนี่ย อันเนี้ยมันสามารถ เรียกร้องค่าเสียหายได้ไหมเพราะว่าเขาซื้อเฟรนไชส์มาเขาก็เจ๊งแล้วก็เจ๊งไม่ได้เจ๊งจากตัวเองนะครับเจ๊งจากแบรนด์เนี่ยไม่ส่งของให้
คือจริงๆเนี่ยเรื่องนี้มันผิดข้างจริงๆเราต้องเป็นโจทย์
<laughs> เออแปลกไหมคุณผู้ชม กูนี่แปลกแปลกนะครับทำไมคนกระทำความผิดเป็นคนฟ้องคนถูกเสมอเลยวะ
อย่างนี้
อะไรวะประเทศไทยอะไรวะเนี่ยกูงงแล้วนะ
มันกลายเป็นว่าคนผิดสัญญาเนี่ยมาตั้งตัวเป็นโจทก์ฟ้อง
เออ เพราะ มีตังไง ลุกไปฟ้องชาวบ้านจริงๆแล้วมันต้องมีจริยธรรมกันบ้าง มันต้องมีเมตตาธรรมกันบ้างคนเราอ่ะเป็นมนุษย์อ่ะเราไม่อยากจะมาฟาดฟันกันด้วยข้อกฎหมายหรอกใช่ไหมทนายถ้าคุยกันได้ดีๆ มันก็แค่เมตตาต่อกัน ทำไมจะต้อง หูเหมือนล้างแค้นเลยไม่อยู่กับฉันใช่ไหมเจ๊งใช่ไหม ไม่ต้องทำมาหาแดกตลอดชาติ
อืม
มึงต้องตุยไม่ตุยไม่ได้นะฮะเข้ามาแล้วจะไปขายของอย่างอื่นใช่ไหมไม่ได้ ต้องแบบ ไม่
จริงจริงๆอย่างเงี้ยไม่ต้องทำธุรกิจเฟรนไชส์แล้วเพราะว่าเดี๋ยวก็ไม่ส่งของให้
เงี้ย ฮะ ฮะ
ในที่สุดเขาทนไม่ได้ก็ไปแล้วก็ไปไล่ฟ้องเก็บตังค์เอา
ที่จริงอ่ะ ผมเชื่อว่าน้องไม่ได้โดนคนเดียวมีหลายๆคนเพราะว่าคำว่าเฟรนไชส์เนี่ยมันเป็นแบบนี้นะ
ใช่
ขยายเฟรนไชส์เนี่ยมันก็ต้องดูด้วยว่า ในส่วนกลางเนี่ยเราบริหารเฟรนไชส์ได้ขนาดไหน แต่แบรนด์เนี้ย โห รู้สึกว่ายิง ad รับเฟรนไชส์ตลอดเวลา รับตลอดเวลา การรับเฟรนไชส์เยอะๆเนี่ยไม่ใช่ว่าดีนะ ถ้าคุณบริหารจัดการ supply ของเขาไม่ได้ มันก็จะเกิดปัญหา พอเกิดปัญหาปุ๊บ คุณก็ไล่ฟ้องเขาเพราะว่าอะไรคุณได้ค่าเฟรนไชส์ไปแล้ว คุณได้กำไรตั้งแต่ เงินก้อนแรกแล้ว
ใช่
สมมุติผมอะสนใจเฟรนไชส์ผมลงทุนไปล้านหนึ่ง เขาได้กำไรไปแล้วนะแต่เราอะยังแบกต้นทุนอยู่ล้านหนึ่ง
จริงๆอ่ะพอเราไม่ได้รับของอ่ะจริงๆเราต้องเป็นโจทก์ฟ้อง
ฮะ
ว่าเราเสียหายเราต้องยกเลิกเฟรนไชส์นี้
ครับ
เรียกค่าของเราคืน
แต่สุดท้ายคุณผู้ชมจ๋า คนผิด <laughs> ฟ้องคนถูก งงอะงงเด้งงเดะ
ถ้า ถ้าเขาทำอย่างเงี้ยสัก10 ราย100 รายเนี่ยเขาก็ได้ตังค์เยอะแล้วถ้า
ฮะ
ลูกแฟรนไชส์กลัวขึ้นมา
กลัวกันหมดครับใครจะไม่กลัวกลัวกันหมดอยู่แล้วเพราะมันเป็นใหญ่อะ
อืม อย่างนี้เป็นการใช้ช่องทางทางกฎหมายที่ผิด
ฮะ
ครับ
สุดท้ายที่เราคุยกันเรื่องนี้นะครับถ้าเจ้าของเฟรนไชส์ดูอยู่นะฮะผมไม่ได้อยากจะมาฟาดฟันคุณด้วยข้อกฎหมายใดๆนะครับผมอยากให้คุณมีจริยธรรมมีเมตตาจิตมีเมตตาธรรมเพราะมนุษย์คนเราอ่ะอายุมันไม่ได้มากมายอะไรหรอกนะครับเราอยู่ระหว่างการทำธุรกิจนะฮะมีกินมีใช้มันก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆแล้วไม่ไปรบกวนหรือว่าไม่ไป รีดเลือดเอากับปูแล้วก็มีแนวคิดที่อยากจะฟ้องเพื่อได้เงินนะฮะ คุณทำธุรกิจเฟรนไชส์คือคุณทำขายของคุณต้องขายของให้ดีคุณถึงจะรวยไม่ใช่ไล่ฟ้องแล้วรวย ใช่ไหมทนาย
ใช่
ต้องขายของสิต้องทำธุรกิจสิไม่ใช่โอ้ยใครมาอยู่แล้วเจ๊งไปไม่ให้ไปไหนแล้วก็ฟ้องเอาเงินด้วยเพื่อเอามาเป็นค่าใช้จ่าย เอามาเป็นรายได้ มันไม่น่าใช่ทิศทางที่ถูกต้อง
ใช่คือมันไม่ใช่ช่องทางในการค้าขายแบบนี้มันเป็นการค้าความ
ครับ มันเป็นค้าความ
ไม่ใช่ค้าขายครับ
นะฮะโหวันนี้แบบได้ประโยชน์มากจริงๆนะฮะทนายวรชัยเรามีข้อกฎหมายใดจะเพิ่มเติมอีกไหมครับ <laughs> ผมรู้สึกวันนี้ผมอิ่มละ
ถ้าเรื่องนี้ก็คงจะประมาณนี้
ผมอิ่มในข้อกฎหมายแล้วทนายโคตรอิ่มเลยวันนี้
ครับ ก็ฝากไว้เรื่องหนึ่งว่าจริงๆเนี่ย ถ้าข้อสัญญาไม่เป็นธรรมและตัวเองเป็นฝ่ายผิดสัญญาเนี่ย ศาลอาจจะมองว่าเป็นเรื่องไม่มีอำนาจฟ้องก็ได้
ครับ
เพราะว่าเป็นการใช้สิทธิ์ไม่สุจริตมาแต่แรก
วันนี้ได้ประโยชน์ไหมคนในไลฟ์ว่ายังไงเป็นไงได้ประโยชน์กันไหม ได้ประโยชน์มากเนาะเป็นรายการที่เหมือนจะไม่ได้ประโยชน์ <laughs> พิธีกรนะครับเหมือนจะไม่ได้ประโยชน์แต่สุดท้ายรายการผมมีประโยชน์มากๆเลยนะครับนี่คือช่วงท้ายที่เราคุยกับทนายวรชัยในทุกๆ ครั้งนะครับเกี่ยวกับข้อกฎหมายเดี๋ยวก็จะมีข้อกฎหมายอื่นๆนะฮะที่อยู่ในกระแสเนี่ยมาคุยกันในรายการตลอดเลยก็ติดตามรายการของเราได้นะครับคุยตามสั่งก็คือวันพุธและวันเสาร์ 2 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับวันนี้ต้องขอบคุณทนายเช่นเคยที่มาคุยข้อกฎหมายกับเรานะครับขอบคุณทนายวรชัยนะครับได้บุญมากๆเลยนะฮะวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับลาไปพร้อมกันเลยครับสวัสดีครับ